จะมาเอาหิมะไปพิสูจน์ว่ามันค้างอยู่เทิงโต๊ะนี่ มันบ่ได้อยู่นำขี้ดินเนาะ ว่าเขาสิสะอาดส่ำใด ไปชมกัน จะเอาไดร์เป่านะจ๊ะ หิมะละลายแล้วมันจะสะอาดบ่ ละลายหมดแล้วค่ะ เป็นน้ำ สะอาดอยู่เนาะจ้ะ แสดงว่ากินได้อยู่เด้ หิมะที่ค้างอยู่นำไอ้ต้นไม้ ค้างอยู่เทิงโต๊ะนะ ที่บ่แม่นอยู่นำถนน สะอาดอยู่นะคะ ไม่มีฝุ่น ไม่สกปรก ละลายออกมาเป็นน้ำก็บ่มีฝุ่นนะจ๊ะ ใสดี หิมะละลายเป็นน้ำแล้วค่ะ ใสอยู่นะจ๊ะ พิสูจน์แล้วว่าน่าจะกินได้ แต่ยังบ่กล้ากิน พิสูจน์เบิ่งว่ามันสะอาดส่ำใด เอาที่มันค้างอยู่เทิงโต๊ะ หิมะที่ค้างอยู่